หมี หมีขึ้นมา หนึ่งสองสามเร็ว เร็ว เร็ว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 เอ้ย โอ้ นี่ครับไปไหน เนี่ยดึก หมี ผิดฝั่งหันมาอย่างนี้อี ไหม อู้ อ่ะนั่ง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 เดี๋ยวรูปให้ นั่ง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 ไปไหน นี่เร็ว หมี หมีเฮ้ย เออนอนนอนนอน นอนนอน นี่นี่หมี จะเอ๋ อุ๊ยทำไมโต๊ะมันเหนียวจัง ไปไหน อันนี้มา หมีมาหาป้าเร็วมา สวัสดีครับ มาแป๊บเดียวเดี๋ยวไปละ ไปละ ไปแค่นี้แหละ นอนแล้ว <laughs> นอนแล้วเหรอ อู้หนีหนี เฮ้ยเสียใจอ่ะ หมี so sad leave me try again hello hi หมีอย่าทิ้งป้าไปเลยลูก หมี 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 อึ๊บ หมี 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 no อย่าทิ้งกัน หมี อันนี้ผมไม่ได้นอนจริงนะทุกคน นี่ แค่นี้ ไลก้า ไลก้ามาปะเร็ว ไลก้ามานี่มา ไลก้า ไลก้า มีรักป้าเปล่า มีรักป้าไหม <laughs> มีรักป้าไหม You love me or not? ไปแล้วทุกคน มาแค่นี้แหละ สบายดีกันใช่ไหมครับ Happy New Year นะฮะ Happy Happy New Year Happy Happy เสื้อมันเดี๋ยวผมจะไปข้างนอกแล้ว วันนี้มีงานนิดหน่อยครับ มีงานนิดหน่อย ก็ไม่น้อย เรียกว่ามีงานดีกว่า Let's go บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย ชุดนี้เท่มาก ขอบคุณที่ซื้อมาให้นะฮะ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ดันไม่ไป ทางนี้แล้วกันนี่ ชอบเสื้อตัวนี้มากเลยมันใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะไปใส่กางเกงกัน นี่ so cool man ร้อนร้อนร้อนเลยข้างในหัวใจ เอาป้ายข้างหลังเอาออกแล้ว อันนี้เหลือแต่แท็ก อันนี้มันเป็นแท็ก เก็บไว้เพื่อขาย เดี๋ยวนี้ใส่เสื้อผ้าเพื่อขายก็คือ เป็นเสื้อผ้าที่ต้าห์อู๋ใส่แล้วไปขายต่อนะฮะ บ๊ายบายนะทุกคน